สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมกัน SpeedDrifter นะครับและในวันนี้เราก็จะมาบอกนะครับสำหรับใครที่เรียกว่าเล่นเกมแล้วนะครับ ไม่เห็นสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันหายไปไหนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการตั้งค่าดูว่าต้องตั้งค่ายังไงครับบ้างอย่างแรกก่อนที่เราจะไปตรงตั้งค่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะว่าตอนที่มันมีและตอนที่มันไม่มีมันจะเป็นยังไงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็แบบตอนที่มันมีสัตว์เลี้ยงนะ ดูสัตว์เลี้ยงดีๆนะครับ นี่ อันนี้ก็คือตอนที่มันมีสัตว์เลี้ยงนะฮะนี่เห็นปะนี่เห็นไหมสัตว์เลี้ยงมันจะเป็นในของตัวเทโบเนาะข้างๆนะครับเทโบของสัตว์เลี้ยงนะฮะข้างๆรถเห็นไหม อ่ะก็นี่เลยครับ นี่ ข้างๆเนี่ยเห็นไหม ก็นี่เลย คือ ถ้าของใครเนี่ยไม่มีเนี่ยเราต้องตั้งค่ายังไงให้มันมีนะครับ เนาะส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากให้มันมีอยากให้มันหายไปต้องตั้งค่ายังไง เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่ากันเลยนะครับ อย่างแรกเลยให้เรามาตรงที่ตั้งค่าหรือว่ารูปฟังเฟืองข้างๆในของตรงลูกขดนะครับ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามานะมันก็จะมีในของตรงพื้นฐานนะก็คืออันแรกเลยแหละนะครับ ส่วนการตั้งค่าพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแบบ ผ่านๆไปก่อนนะครับ แต่หลักๆในของวันนี้ก็คือจะเป็นการเปิดปิดสัตว์เลี้ยง คือหลายๆคนเขาถามมาว่าพี่ครับผมเข้าไปแข่งหรือว่าตอนที่เราเล่นเนี่ย คือผมไม่เห็นสัตว์เลี้ยงของผมเลยผมได้เอาสัตว์เลี้ยงมาหรือเปล่าหรือว่ามันบั๊กกันแน่นะครับอันนี้หลายๆคนก็เจอแล้วคือสงสัยว่ามันบั๊กหรือว่ายังไงกันแน่นะครับ หรือว่าไม่ได้เอามาเนาะคือก็มั่นใจว่าเอามาแล้วนะแล้วทำไมสัตว์เลี้ยงของผมมันหายอ่ะ นี่เลยครับ คือเกิดจากการที่เราทำการ กดปลดล็อกนะครับ ก็เมนูในของทางด้านขวาล่างสุดนะครับ ตัวภาษาอังกฤษเล็กๆตรงนี้เนาะ นี่ตรงภาษาอังกฤษเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดปิดนะครับ ของใครที่กดปลดล็อกมันจะเป็นแบบนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเราจะหายไปนะครับในของตรงเทโบรถนะข้างๆรถนะครับสัตว์เลี้ยงนะเทโบของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเราทำการกดปลดล็อกล่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันโผล่มาก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอยู่ใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอยู่นะ แล้วเห็นไหมเอ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงเอาสัตว์เลี้ยงหายไปไหนอ่ะ แล้วเทเบิลข้างๆนะของตัวรถล่ะหายไปไหนคือหลายคนอ่ะมันเกิด จากการที่เราเล่นแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงมันไม่มีเห็นไหมข้างๆตรงรถเนี่ยเห็นไหมไม่เหมือนอันเมื่อกี้แล้วใช่ปะเมื่อกี้คือมันมีใช่ไหมแล้วตอนนี้มันคือมันไม่มีถามว่ามันไม่มีนี้ สัตว์เลี้ยงอ่ะ มันเหมือนว่าเราจะได้ใช้ skill รถเหมือนว่าเราจะได้ใช้ skill สัตว์เลี้ยงไหมก็คือได้ใช้ตามปกติครับแค่เราปิดการ มองเห็นในของสัตว์เลี้ยงเทโบสัตว์เลี้ยงเฉยๆนะครับ ก็ยังใช้ได้ตามปกตินั่นแหละนะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าไม่มีในของเทโบของสัตว์เลี้ยงมันจะไม่เท่เนาะก็ให้เราทำการกดปิดละกันนะในของเมนูที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งมันเล็กมากนะครับ คือไม่รู้ว่ามันเรียกว่ายังไงคือบางตัวอังกฤษมันก็มองเห็นไม่ชัดแล้วเนาะก็นี่ครับดูสิรินะ
Hidden Character Tail Hang.
เนี่ยครับก็เป็นใน ของ
Hidden character tail hang.
เป็นในของเมนูเนี่ยคือ ไม่รู้ว่าผมพิมพ์ถูกหรือเปล่ามันตัวภาษาอังกฤษมันเล็กเกินนะฮะจนเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัว A หรือว่าตัว E กันแน่นะฮะก็เท่าที่ผมพิมพ์ได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คือไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่อย่างแรกคือให้เราทำการกดปิดนั่นแหละ ถ้าเราอยากให้ skill หรือว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะให้ในของสัตว์เลี้ยงอ่ะมันโผล่ตอนที่เราเล่นตรง เทโบนะ ก็ให้เราทำการกดปิดนะครับ ต่อไปเรามาดูในของเมนูทั่วไปกันเลยนะครับ ที่มักจะมีปัญหากันก็น่าจะเป็นในของการตั้งค่าพื้นฐาน เรามาดูในของการตั้งค่ากันก่อนเลยสำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ทราบแล้วก็บางคนก็ทราบกันแล้วนะครับ การตั้งค่าสำหรับผมนะฮะก็คือในของกราฟิกนะครับผมก็จะเอาต่ำสุดเลยนะ เนื่องจากว่ามือถือมันไม่ได้แรงนะครับ มือถือของผมคือมันกากมากถ้าเปิดกลางสูงเนี่ยเล่นแล้วกระตุกแล้วหน่วงแน่นอนครับ ผมก็เลยเอาต่ำเลยนะ ส่วนการแสดงภาพแบบ HD นะครับ อันนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลย มือถือบางเครื่องเปิดได้ มือถือบางเครื่องเปิดไม่ได้ ถามว่าไปเล่นเกมอื่นมา ผมก็เปิดได้นะ เกม Genshin Impact นะครับ PUBG ROV Free Fire หรือ Roblox อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีเนาะ เปิดภาพ HD ก็เปิดได้ ทำไมเกมนี้มันเปิดไม่ได้ ผมต้องขอบอกเอาไว้เลยนะครับว่า ไปเปิดเกมอื่นได้ แต่กับเกมนี้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับ ก็คือเกมนี้บางครั้งมันอาจจะไม่รองรับมือถือของเรานะครับ ในการเปิดภาพแบบ HD ก็คือเปิดแล้วมันไม่ซิงก์กับมือถืออ่ะ มันก็เลยไม่แสดงภาพแบบ HD ให้เราดูนะ โอเคนะครับ ก็ตามที่ผมเข้าใจมาก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนบางเครื่องมันก็เปิดได้ บางเครื่องมันก็เปิดไม่ได้ถึงแม้จะเป็นมือถือรุ่นเดียวกัน อันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ บางเครื่องเปิดได้ บางเครื่องเปิดไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่เครื่องมือถือของแต่ละคนแล้วเนาะ ส่วนใครที่เปิดได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์มานะครับ ต่อไปก็จะเป็นในของการตั้งค่าอัตรา frame rate นะครับ อันนี้ผมขอแนะนำเลยถ้าใครที่อยากเล่นเกมแล้วลื่นๆเลยนะ เอาแบบสูงเลยนะครับ หรือว่าสูงมากเลยนะ ถ้ามือถือของใครมีแค่สูงก็ตั้งสูงของใครที่มีสูงมากก็เอาสูงมากเลยนะครับ มันจะทำให้เราทำการเล่นเกม แล้วก็ทำการกดดิสหรือว่ากดปุ่มต่างๆ มันจะลื่นไหล smooth ตาขึ้นนั่นเองนะครับ เอาสูงมากเลยถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็สูงพอนะครับ ส่วนประหยัดพลังงานอันนี้ผมปิดนะฮะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะกินแบตค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลย กดปิดไป ไม่ใช่เดี๋ยวต้องปลดล็อกปะ อ่ะผมกดปิดแล้วกันนะ อันนี้ผมปิดแล้วกันสองใครที่จะปลดล็อกก็ปลดล็อกไปนะ ส่วนของการปรับแต่ง UI หน้าจอนะครับ ผมก็เอาตามที่เขาแนะนำมาให้เลยนะครับ ส่วนรถปีกขนาดแข่ง อันนี้ก็เป็นในของปีกเนาะเครื่องประดับหลังนะฮะก็คือปีกนั่นแหละนะครับ ผมก็ปลดล็อกนะฮะก็คือไม่เอาให้เห็นตอนที่เราแข่งรถเนาะคือเดี๋ยวมันจะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวโทรศัพท์มันกระตุกนะครับ ก็ปิดเลยนะครับ ส่วนรูปอวตารนะครับอันนี้ผมก็กดปิดละกันนะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปลดล็อกเข้าไปนะครับ ส่วน <coughs> Animation นะครับ ชุดตัวละคร ก็กดปลดล็อกไปนะครับ ส่วนรายงานการยอมรับเหรอ การยอมรับ อะไรวะเนี่ย รายงานการยอมรับผมก็กดปิดนะ อ่านแล้วงงเหมือนกันนะครับ การตั้งค่าอันนี้ก็คือตีเพื่อนเนาะในโซนนะครับ ผมก็กดปลดล็อกอย่าตีเพื่อนนะครับ แล้วก็อย่าตีสมาชิกครับ ก็ ปลดล็อกไป ข้างล่างนี้ครับก็ปลดล็อกนะครับ ตรงภาษาอังกฤษเนาะส่งโกคืนปลดล็อกนะครับ แล้วก็ Club Master เหรอ ก็กดปลดล็อกเลยนะครับ ปิดกั้นคำเชิญคนอื่น คืออันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากให้คนอื่นเชิญเราเนาะมันรบกวนเวลาเราใช่ไหม เราก็ทำการปลดล็อกก็ได้นะ แต่ว่าของผมผมจะปิดแล้วกันใครจะเชิญมาก็เชิญได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซ่อมเนี่ยซ่อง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 นะครับ ไม่อยากให้คนอื่นเห็นVIP เรานะครับ ก็ทำการกดปลดล็อกได้เลยนะครับ สร้างชุดข้อมูลแล้วก็กดปิดปลดล็อกก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ จากพื้นที่จัดแสดงผมปิดนะ ใครจะปลดล็อกก็ปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือปิดกันดูนะครับ ปิดกันดูอ่ะสำหรับใครที่ไม่อยากให้คนอื่นมาดูเราตอนที่เราเล่นเกม แล้วก็ทำการปิดได้เลยนะครับ แล้วท่าน เขาบอกว่าห้ามคนอื่นเข้าอ่ะคือแบบว่าถ้าเราสร้างห้องแล้วไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเล่นกับเราก็คือเจาะห้องมาเล่นกับเราเนี่ยเราก็ทำการกดปลดล็อกนะครับ แต่ว่าใครจะเจาะมันก็เจาะได้นะผมก็เลยกดปิดนะเจาะเข้ามาได้เลยตอนที่ผมเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็ซ่อมค่าเนาะต่างๆนะผมก็กดปิดเลยละกันนะครับ ก็อันสุดท้ายก็คืออันที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ อันสุดท้ายก็คือให้เราทำการกดปิดนะครับ เราก็จะเห็นสัตว์เลี้ยงตอนที่เราเล่นเกมแล้วนะครับ ก็จะเห็นเทเบิลแล้วนะ การตั้งค่าก็ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่มีในของ QR code หรือว่าตอนที่เกมนี้แจก QR code ก็สามารถใส่โค้ดได้คือแลก QR code นะครับ ตรงนี้นะผมเคยสอนไว้อยู่นะครับ ตอนที่มีโค้ดมาแจกเนาะผมก็สอนไว้อยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการในของตั้งค่าปุ่มต่างๆนะ การตั้งค่าปุ่มก็คือให้เรามาตรงที่ควบคุมข้างล่างของตรงพื้นฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในของการตั้งค่าแบบมือเดียว2มือนะครับ หรือแบบไหนก็ได้หรือว่าแบบสโคปอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็จะตั้งค่าแบบนี้นะครับได้เลยนะครับ ปรับการแต่งนะครับ อันนี้คือเราจะปรับปุ่มยังไงก็ปรับได้เลยแล้วแต่ว่าที่เราถนัดเลยนะครับ ผมก็ตามนี้นะ ผมให้หลายๆคนดูอยู่นะครับ ตอนที่ผมสตรีมนะครับกดกลับได้เลยนะครับ และในของการตั้งค่านี้ก็คือมันจะมีระบบใหม่มาก็จะเป็นในของการตั้งค่าเส้นนำทาง อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับที่อย่าดูไรวิ่งนะครับที่ตัวเกมแนะนำมา เราก็สามารถทำการเปิดได้เลยนะครับปลดล็อกนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเราเล่นเนาะมันก็จะมีในของตรง แท่มหรือว่าตรงที่มันนำทางอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะมีการนำทางให้เรานะ ก็ว่า วิ่งตามที่มันบอกเห็นไหมเนี่ยคือถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีไลน์วิ่งนะแล้วก็วิ่งตามที่มันบอกได้เลยนี่ตรงนี้คือทำการดีดนะครับ ตรงสีเหลืองๆนี่คือ เราต้องดีดนะ สีเหลืองๆเนี่ยเราดีดส่วนสีฟ้านี่ก็แบบว่ากดเลี้ยวแล้วก็สีเหลืองก็ทำการกดดีดตามที่มันบอกอะไรอย่างนี้เนาะไลน์วิ่งที่ตัวเกมแนะนำมานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ เรามีไลน์วิ่งของเราอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามที่ตัวเกมแนะนำมาก็ได้นะ หรือเราจะเปิดเอาไว้ก็ได้เหมือนกัน แต่คำผมไม่เปิดนะฮะผมปิดนะฮะแล้วแต่เนาะก็กดปิดเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ปิดนะครับ แค่นี้ส่วนเสียงผมก็ตั้งเลย แล้วแต่ว่าเราจะตั้งยังไงเสียงเนาะ ดาวน์โหลดอะไรต่างๆ ก็ไม่มีแล้วนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับในของตัวเกม Speed Drifter Thailand ที่หลายๆคนเขาถามมานะครับว่า พี่ครับตอนที่ผมเล่นเกมอะทำไมผมไม่เห็นสัตว์เลี้ยงของผมเลย ตรงในตัว มันหายอะครับ ก็คือเราทำการปิดนั่นเองนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปบอกทุกคนนะครับ อันสุดท้ายนี้ถ้าเราทำการกดปิดนะครับ ปลดล็อกคือ ในตัวสัตว์เลี้ยงหายนะ กดปิดก็คือในตัวสัตว์เลี้ยงกลับมานะครับอ่ะแค่นี้เลยนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เราก็แค่มาบอกในของการตั้งค่าในของเกม Speed Drifter ที่ผมตั้งค่าเนาะหรือใครจะตั้งแบบไหนก็แล้วแต่ทุกคนกันเลยนะครับและมีในของระบบการตั้งค่าแบบใหม่มาด้วย ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่มารับชมนะฮะคลิปนี้มีประโยชน์หรือยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ และใครที่ตั้งค่าแบบไหนชอบแบบไหนหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และใครที่มีปัญหาต่างๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวไว้สะดวกจะทำคลิปบอก ให้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย